ปรากฏว่าพอไปเติมปุ๊บน้ำมันเต็มถัง
อ๋อเขามาต่อยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับแล้วกระชากกระชากจน
แล้วเตือนภัยในพัทยา
ท้อง
เลยไหมครับ ก็มีหลายคนบอกว่าเขา เรามานานแล้ว
ประมาณตีสองกว่าๆครับกลับจากร้านข้าวต้มคือตรงสี่แยกพัทยากลางผมจอดรอไฟแดงอยู่ครับแล้วก็ พี่เขาขี่มาจอดบอกบอกว่า พี่ครับน้ำมันผมหมด
เออ
ผมขอตังค์ร้อยหนึ่ง
เออ
ผมเลยบอกว่างั้นแวะปั๊มข้างหน้าเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเติมให้
เออ
ปรากฏว่าพอไปเติมพนักงานปั๊มบอกว่าพี่น้ำมันเต็มถังเลย
อืม
ผมก็เลยบอกว่าอ้าวอย่างนี้โกหกนี่
อืม
ผมไม่จ่ายให้นะให้ให้เขาจ่ายเขาก็เลยบอกว่าเขาไม่มีตังค์เลยเขาบอกว่า
อืม อืม อืม
ด่าผมว่าอ้าวไหนบอกว่าจะจ่ายให้
อืม
ครับ ก็เลยเขาบอกว่าเดี๋ยวไปเอาตังค์มาจ่ายผมเลยบอกว่าจอดรถไว้ไม่งั้นพี่พนักงานเขาต้องเขาต้องจ่ายให้อย่างเงี้ยครับเพราะผมไม่จ่ายให้เขาก็เลย
อืมอืม อืม
เดินเข้ามาหาเรื่องครับ
อืมหาเรื่องยังไงตอนนั้น
ก็คือมาแบบ อามาผลักอกบอกว่ามึงเจ๋งเหรอมึงมึงยังไงวะอะไรเงี้ย
อืม อืม
พี่เขาให้แล้วมึงมึงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็เข้ามาผลักอก
อืม
ครับ
แล้วก็ต่อยอ่ะหรือว่า
ครับผมต่อยครับแต่ว่าผมใส่หมวกอันนี้ไว้
อ๋ออ๋อ
ก็เลยต่อยโดนแต่หมวกแต่ว่าผมตัวเล็กกว่าผมเลยล้มแล้วก็ถลอก
อ๋อ
ครับ
อ๋อแล้วทำแล้วต่อยเสร็จเขาก็หนีไปหรือว่า
ก็คือมีพี่อีกคนนึงเขาเขาเขามาแยกแล้วเขาน่าจะจ่ายให้ครับจริงๆผมผมก็ว่าถ้าจ่ายให้เขาก็ได้แต่ว่าไม่อยากให้เป็น
ให้จ่ายค่าน้ำมัน
เขาทำอีกอะครับ
อ๋อ
ครับผม
อ๋อ
เพราะว่า จากที่สอบถามในเพจก็คือคนนี้เขาเหมือน เดินขอตังค์อย่างนี้บ่อยครับเจอเจอเหตุการณ์แบบนี้บ่อยครับ
อืม ตอนแรกที่เราไม่ให้ตังค์เขาอะทำไมเราพาเขาไปเติมน้ำมันอะ เราคิดว่ายังไงถึงพา
ผมคิดว่าถ้าเดือดร้อนจริงๆผมช่วยแบบนี้ดีกว่าดีกว่าให้ตังค์เพราะว่า ให้ตังค์ผมว่ามัน กันกันด้วยครับว่าเป็นมิจฉาชีพ
อ๋อ
ผมเติมให้ผมสบายใจกว่าครับ
อ๋อปลอดภัยไว้ก่อนอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ครับผม ครับผม ครับ
เจออย่างนี้บ่อยไหมเราเคยเจอไหม
เจอแบบขอตังค์นี่แหละครับ
ขอตังค์อะไรเงี้ยหรือว่าไปช่วยรถคนที่น้ำมันหมดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อจะช่วยถ้าช่วยอย่างนี้ก็ถ้าเจอก็จะช่วยทุกครั้งครับ
อืม
คือบางที รถเสียอย่างเงี้ยผมก็ถีบให้เคยถีบจากพัทยาเหนือมาถึงซอยเนินก็เคยครับ
อืม คือรถถ้าเขาเสียอะไรเราก็ช่วยเขาคือเราไปช่วยชาวบ้านเขาตลอด
ใช่ครับถ้าช่วยได้ ครับผม
อืมอืม
ก็เลยมาอยากให้เตือนภัยไว้อะครับระวังไว้
อืม ตอนนั้นตอนเราพอเราโพสต์ปุ๊บเนี่ยมีคนมาแสดงความคิดเห็นยังไงบ้าง
ก็เยอะครับเขาบอกว่าทำไมแบบว่าถ้าเจอแบบนี้ทำให้คนที่อยากช่วยเหลือ พลอยไม่กล้าช่วยคนที่เดือดร้อนจริงๆด้วยครับ
อืมอืมเห็นว่าเขาเคยขอตังค์อะไรไปบ่อยไหมในคอมเมนต์อะไรที่มาพูดกับเรา
ครับ ใช่ครับคือเจอเจอบ่อยเขาบอกว่าเจอตั้งแต่ห้วยใหญ่วัดธรรมซอยเนินหน้าชายหาดคือเขาก็วนขอแถวนี้ครับ
อืม อืม คือคนนี้เลย
เขาบอกคนนี้เลย
เรามองว่าเขาเป็นยังไงอย่างเงี้ยเรามองว่า อย่างเงี้ยสมควรที่จะทำไหมหรือว่าเป็นยังไง
ตอนนี้มันก็เดือดร้อนกันทุกคนอยากให้ทำมาหากินมากกว่าแต่ดูแล้วเหมือนเขาดื่มมึนเมาด้วยครับ
อืม
เพราะว่ามีขวดน้ำมีอะไร
อืม
สอาอาการเหมือนคนเมาครับ
อืมอยากจะฝากเตือนคนที่แบบว่าจะช่วยเหมือนเราเนี้ยเราตั้งใจดีจะช่วยเงี้ยเราไปเจออย่างเงี้ยเราควรทำยังไงมากกว่าเตือนคนอื่นเลย
ถ้าจะช่วยต้องต้องพิจารณานิดนึงนะครับแล้วก็ไปตรงที่คนเยอะๆดีกว่าเผื่อบางทีถ้าเป็นผู้หญิงอะไรอย่างนี้จะอันตรายกว่าพวกผู้ชายครับ
อืม อืม
เผื่อถ้าเขามีอาวุธมีอะไรแบบที่เปลี่ยวๆปล้นจี้อย่างนี้
อืม
อันตรายกว่าครับ
อืม
ดีที่เขาไม่พกอาวุธมาผมเลย
อืม
ไม่ค่อยเจ็บตัวเท่าไหร่ครับ
อืม อยากฝากบอกเขาไหมครับว่าอย่าเขาอย่าไปทำเงี้ยใครหรือว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมว่าอยากก็เจอก็อยากบอกนะครับบอกว่าให้ทำมาหากินดีกว่าครับมี
อืม
มีมือมีเท้าเท่ากัน ทำมาหากินสุจริตดีกว่าครับ
อืม อืม
ไปขอแบบนี้คือ มันคนที่เดือดร้อนจริงๆเขาเขายังทำมาหากินเลยครับอย่าอย่าทำแบบนี้เลยครับ
ครับ ถ้าเจออย่างเงี้ยเราจะช่วยคนอีกไหม
ช่วยครับผมก็ยังช่วยเหมือนเดิมครับ
อืม ครับ
เพราะว่า เข้าใจความรู้สึกตอนกลางคืนเข็นรถแบบไม่มีใครช่วยอย่างเงี้ยมันมันมันน่ากลัวครับ
เออ อืม
เราช่วยได้เราก็ช่วยดีกว่าครับ